อีกหนึ่งไม้อวบน้ำที่หายากมากเลยทุกคนกับ Succulent of the Day เนี่ยพามารู้จักกับน้องคนนี้เลย Fouquieria fasciculata น้องคนนี้เนี่ยมีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ประเทศเม็กซิโก อาศัยอยู่บนเทือกเขาที่แห้งแล้ง ฟอร์มเขาจะเป็นไม้พุ่มนะ สามารถสูงได้ตั้งแต่ สอง เมตร ไปจนถึง ห้า เมตรเลย และเสน่ห์ของเขาเนี่ยก็คือตัวโขดของเขานี่แหละ โขดเขาเนี่ยใหญ่ได้ตั้งแต่ ยี่สิบ เซนไปจนถึง หกสิบ เซนเลยนะ และนอกจากโขดเขาเนี่ยจะสวยงามแล้วนะทุกคน ผิวเขาเนี่ยก็มีเสน่ห์มากๆเหมือนกัน ถ้าทุกคนสังเกตเนี่ยจะเห็นได้ว่าผิวเขาเนี่ยมีสีเขียวก็จะตัดกับ marking สีแดงเลือดหมูที่อยู่ใต้หนามของเขานะ ก็มีความ contrast เล็กๆนะ พอเขามีอายุมากขึ้นนะ ตัว marking ที่เป็นสีแดงเลือดหมูเนี่ยเขาก็จะกร้านมากขึ้นออกเป็นสีเทาๆ ก็จะตัดกับผิวที่เป็นสีเขียว ก็จะดูมีเสน่ห์ด้วยเหมือนกัน ส่วนดอกเขาเนี่ยจะมีเป็นสีขาวออกครีมๆนิดนึง แล้วก็จะออกดอกบริเวณปลายยอดนะ อย่างต้นที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยผมก็เพาะตั้งแต่ช่วงกลางปี หกสี่ จนถึงตอนนี้เนี่ยอายุ สี่ ปีแล้วก็เป็นไม้อวบน้ำอีกชนิดหนึ่งที่โตช้ามากเลยเนาะ แต่ก็คุ้มค่ากับการรอคอยเพราะว่าโตแล้วสวยมาก ส่วนเรื่องการดูแลก็ปลูกง่ายเลี้ยงง่าย จะเลี้ยงกลางแจ้งก็ได้ หรือว่าจะเลี้ยงเหมือนที่ผมเลี้ยงไว้ในโรงเรือนแบบนี้ก็ได้นะ ข้อดีของการเลี้ยงในโรงเรือนเนี่ยให้ทุกคนดูแล้วกัน ผิวเขาเนี่ยมันก็จะเป็นสีเขียวๆแบบนี้ ผิวเขาจะไม่กร้านนะ ทำให้เราเห็นแบบ contrast ระหว่าง marking สีแดงเลือดหมูเนี่ย สีผิวที่เป็นสีเขียวได้อย่างชัดเจนก็จะดูสวยงามมากเลยนะ เออผมชอบมากเลยนะ เจ้าตัวนี้เนี่ย ถ้าใครชื่นชอบเรื่องราวเกี่ยวกับไม้อวบน้ำนะครับ ยังไงก็ฝากติดตาม Kitti's Nursery ไว้ด้วยละกัน แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย